ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ไม่มี ห้า ข้อนี้ได้เงิน หกร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท แปดร้อย บาท หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหมได้เท่าไหร่ ผู้สูงอายุล่าสุดมีหลายท่านสอบถามกันมาเยอะครับว่าในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นี้ยังคงได้รับเงินอยู่หรือเปล่าตัวเขาเองนะครับ ซึ่งวิธีเช็คง่ายมากคือคุณจะต้องไม่มี ห้า ข้อนี้ แล้วคุณจะได้เงินอย่างแน่นอนครับ บอกเลยว่า ห้า ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้าขุดว่าคุณมีข้อใดข้อหนึ่งแนะนำว่าให้รีบไปจัดการแก้ไขทำให้เสร็จสิ้น ให้ทุกอย่างมันเรียบร้อย แล้วคุณจะได้เงินอย่างแน่นอนครับ โอเค เราจะไล่กันไปทีละข้อนะครับ ทำไงก็ได้ให้คุณไม่มี ห้า ข้อนี้ คุณจะได้เงินอย่างแน่นอนครับ ข้อที่หนึ่ง คืออายุไม่ถึง หกสิบ ปีนะครับ อายุ ห้าสิบเก้า ต่ำลงไปนะครับ สำหรับคนที่มีข้อนี้คืออายุไม่ถึง หกสิบ ปีจะไม่ได้หมดเลย เพราะว่าผู้สูงอายุ คำว่าผู้สูงอายุเนี่ย คือเกณฑ์ตั้งคืออายุ หกสิบ ปี จัดว่าเป็นผู้สูงอายุหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุท่านใดนะครับ ใจยังวัยรุ่นอยู่ ก็ถือว่าแต่ถ้าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ใจยังวัยรุ่นนะครับ แต่ทางภาครัฐก็ยังจัดอยู่ว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย หากว่าคุณอายุไม่ถึง หกสิบ ปี เช่น อาจจะ ห้าสิบ ปี สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ หรือเป็นวัยไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ยังไม่ถึง หกสิบ เนี่ย ก็คือจะมี ถ้ามีข้อนี้ก็คือจะไม่ได้เงินนะครับ เพราะว่าเงินผู้สูงอายุจะให้สำหรับคนที่อายุต้องเยอะเท่านั้นนะครับ ก็คือ หกสิบ ขึ้นไป หกสิบ ปีนับขึ้นไปเลยนะครับ ไป เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรได้หมดนะครับ และในส่วนของข้อที่สองครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีลงทะเบียนได้เหรอ ผู้สูงอายุเนี่ยมีครับ เป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเป็นสวัสดิการที่คนไทยทุกคนได้หมดนะครับ ขอให้ลองลงทะเบียนดูก่อนนะครับ อาจจะได้ก็ได้นะครับ ก็อยากแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้เอาไว้นะครับ ก็ให้ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนหากใครลงทะเบียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วอาจจะเคยได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็สบายใจได้ครับ ก็ถือว่าคุณเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีข้อนี้แล้วนะครับ เพราะว่าข้อนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีคือไม่ลงทะเบียนเนี่ยก็จะไม่ได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็จะได้เงินนี่คือข้อสองครับ ข้อที่สามคือบัญชีที่คุณใช้รับเงิน ที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐนะครับ คุณอาจจะไปปิดใช้งานมัน หรือไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่ได้ใช้งานมันแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ คุณจะต้องไปเช็คบัญชีที่คุณเคยได้รับเงินในเดือนที่แล้วนะครับ ในปกติแล้วเนี่ย ไปเช็คดูว่าบัญชีปิดใช้งานไปหรือเปล่า ถ้าบัญชียังไม่ปิดใช้งาน ยังคงได้รับอยู่ ยังคงมีการใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ยังคงมีการได้เงินอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่องคืออะไร ต่อเนื่องคือเดือนที่แล้วเนี่ยก็ยังคงได้รับอยู่นะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยก็ยังแสดงว่าบัญชีคุณเป็นบัญชีที่ยังเปิดใช้งานอยู่นะครับ แต่หากว่าบัญชีมีการปิดใช้งาน คุณต้องไปทำการเปิดใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ถูกปิดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบัญชีคุณถูกเปลี่ยนไปหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องแจ้งภาครัฐด้วยนะครับ เพราะว่ารัฐจะได้ทำการโอนให้กับคุณได้อย่างถูกต้องแม่นยำว่าโอนให้กับคนนี้นะครับ ชื่อนี้บัญชีนี้ธนาคารของอันนี้นะครับ เวลาถึงวันโอนเขาก็จะโอนให้กับคุณได้ ดังนั้นเนี่ยบัญชีที่รับเงินนะครับ ถ้าปิดใช้งานอยู่ ก็ต้องไปเปิดใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะไม่มีข้อนี้ก็จะได้เงินครับ นี่ข้อสาม แล้วก็ข้อสี่ครับ เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครคาดคิดก็คือหากผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็คืออาจจะมีการเสียชีวิตกระทันหันนะครับ จะมีการยกเลิกให้เงินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุท่านใดที่อยู่ในบ้านท่านหรือท่านมาดูคลิปนี้นะครับ ก็คือถ้าท่านยังแข็งแรงยังคงได้รับเงินมีชีวิตอยู่ที่แข็งแรง เดือนที่แล้วก็ได้รับ เดือนนี้ก็จะได้รับต่อไปนะครับ เพราะว่ายังไม่เสียชีวิตยังคงได้รับเงินอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แต่หากเสียชีวิตอยู่ในระหว่างก่อนที่จะถึงวันที่ได้เงินคือ เก้า กุมภาพันธ์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตในช่วงนั้นนะครับ แล้วลูกหลานมาดูคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้แจ้งเรื่องนะครับ เอาไว้ได้นะครับ เพื่อจะรับเงินตรงนี้ให้ลูกหลานเป็นคนรับเงินตรงนี้แทนได้นะครับ ตรงนี้ก็คือในส่วนของข้อนี้นะ หากผู้สูงอายุได้รับเบี้ยผู้สูงอายุไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ก็จะยกเลิกให้เงิน แต่ถ้ายังคงมีชีวิตอยู่ หรือว่าเสียชีวิตกระทันหันนะครับ ก่อนวันที่ เก้า กุมภาพันธ์เนี่ยสามารถทำเรื่องเพื่อรับเงินได้นั่นเองครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้าก็คือผู้สูงอายุเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองนะครับจะได้เงินตามอายุนะครับ แล้วก็อาจจะคิดว่าได้เงินทุกยอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะ หก เจ็ด แปด หนึ่งพัน เนี่ยได้หมดนะครับ ไม่ใช่นะ การได้เงินในครั้งนี้ยังคงเป็นเรทขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับ ที่คงได้รับอยู่ เดือนที่แล้วได้ยังไง เดือนนี้ก็ยังคงได้รับเป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมครับ ซึ่งตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นอายุไม่ถึง เจ็ดสิบ เนี่ย เช่น หกสิบเก้า เนี่ย ก็จะได้ หกร้อย นะครับ โดยขั้นบันไดที่ได้จะได้ไปตามเรทแบบเดิมนะครับ ที่เคยแจ้งกับทุกท่านนะครับ หนึ่งก็คือ เป็น หกสิบถึงหกสิบเก้า เนี่ยได้ หกร้อย สอง คือ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ได้ เจ็ดร้อย สาม คือ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ได้ แปดร้อย และ สี่ คือ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ จะได้เป็นเรทอายุตามนี้เลยนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยหากคุณ ยังคงได้รับเงินอยู่นะครับ แล้ว สมมุติว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณอาจจะ หกสิบเก้า นะครับ คุณได้ หกร้อย แต่พอปีนี้ เจ็ดสิบ คุณก็จะได้ เจ็ดร้อย นะครับ ได้มากขึ้น หรือว่าปีที่แล้วคุณ เจ็ดสิบเก้า ปีนี้คุณ แปดสิบ ก็จะได้ แปดร้อย มันก็จะได้เยอะขึ้น เช่น แปดสิบเก้า ได้ แปดร้อย พอ เก้าสิบ ปีก็จะ หนึ่งพัน บาทนะครับ หากมีคนในครอบครัวคุณก็จะได้เงินตามเรทตรงนี้ เลยนั่นเองครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้เงินตามนี้กันทุกคน นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่นำมาฝากกับทุกท่าน ในตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่ฟังแล้วยังมีข้อไหนที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ แนะนำว่าให้ไปลงทะเบียน ให้ไปศึกษาคลิปที่ลงทะเบียนรับเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาท เบี้ยผู้สูงอายุ ในปีล่าสุดนะครับ ก็ใส่เอาไว้ให้คุณแล้ว เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้คุณสามารถไปดูได้นะครับ แต่ผมจะสรุปให้คุณอีกครั้งหนึ่ง ห้า ข้อที่สำคัญมากๆต่อตัวคุณนะครับ ไม่มี ห้า ข้อนี้ได้เงินตามขั้นบันไดแน่นอน หก เจ็ด แปด หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องไม่ใช่กลุ่มที่อายุไม่ถึง หกสิบ ปี คุณต้องอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ข้อที่สอง คุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณต้องเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ ข้อที่สาม คุณต้องไม่ใช่คนที่บัญชีธนาคารปิดใช้งานไปแล้วนี่บัญชีที่รับเงินเนี่ย คุณต้องเป็นคนที่บัญชีเปิดใช้งานอยู่และยังคงได้รับเงินอย่างต่อเนื่อง เดือนที่แล้วก็เคยได้รับเงินบัญชีนั้นนะครับ แล้วก็สี่เนี่ยคุณจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ ต้องไม่ใช่คนที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองครับ แล้วก็ข้อที่ห้า คุณจะต้องรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้เงินไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอายุนะครับ ถ้าคุณไม่รู้ตรงนี้เนี่ยบางทีคุณก็จะได้น้อยกว่าเพื่อนนะครับ หรือว่าคุณอาจจะได้เยอะกว่านี้แต่ไม่รู้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะว่า พอถึงวันที่ได้เงินเนี่ย เก้า กุมภาพันธ์นะครับ คุณก็จะรู้เองว่าได้เงินเท่าไหร่ เพราะเงินเนี่ยก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคาร เอาให้คุณนั่นเองแล้ว แล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่นำมาฝากกันในตอนนี้นะครับ ก็ที่ปกติแล้วเนี่ยเงินจะให้ทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือนใช่ไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยวันที่ สิบ ตรงกับวันเสาร์ ก็เลยให้วันที่ เก้า ที่ตรงกับวันศุกร์นั่นเอง นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำฝากกันสำหรับนี้ สวัสดีครับ